ข้าวคั่วมันก็หอม แล้วข้าวคั่วโรย
ค่ะพี่น้อง นี่ป้าดากับพามาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิอ่อมหนูนาใส่ผักแกนขมเนาะค่ะพี่น้อง หนูพุกเนาะค่ะ แกงอ่อมหนูนาใส่ผักแกนขม แซ่บๆ จ้าพี่น้อง มาไปเบิ่งเลยป้าดาสิแกงแบบใดค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้เราก็มาตำเครื่องเนาะค่ะเนาะ ข่า ตะไคร้ แล้วก็กระเทียมเนาะค่ะพี่น้อง พริกเนาะค่ะเนาะ ก็ปรุงไปเลยค่ะพี่น้อง เครื่องไปเลย เอาน้ำหยอดเนาะค่ะเนาะ รอให้เดือดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าลงไปโลดเนาะค่ะเนาะ ปรุงเครื่องให้เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ เดือดแล้วค่อยมาใส่ผักใส่หยังเนาะค่ะเนาะพี่น้อง กับข้าวง่ายๆ จ้ามื้อนี้ จ้าพี่น้อง อันนี้อ่อมหนูของเฮาก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง อันนี้ล่ะค่ะหอม มีต้นหอม มีผักอีตู่ แล้วก็มีผักแกนขมเนาะค่ะเนาะ ขมอำลำแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ผักเยอะๆ อร่อยอร่อย แซ่บค่ะพี่น้อง ว่าได้เห็ด เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไป จ้า <laughs> ลูกหลานมาเอิ้นไปกินหมูกระทะเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ อ่อมหนูใส่ผักแกนขมเนาะค่ะเนาะ ขมอำลำแซ่บๆ เลยค่ะพี่น้อง อ่อมหนูพุกนาใส่ผักแกนขมนะคะ กินข้าวนำป้าดาเด้อค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะเด้อ ที่มอบให้ป้าดานะคะเนาะ ที่มาเข้ามารับชม ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเนาะค่ะพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดาแน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า โอ้ย หอมจังเลย หอมหอมหอม